สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคน สวัสดีนะจ๊ะทุกคน วันนี้อยู่กับแจ๊คสตอรี่เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้แจ็คจะพามาดูความใจร้ายของเถ้าแก่ที่สวนแจ็คนะทุกคน ใจร้ายมาก เดี๋ยวไปดูกัน
นี่นะทุกคน แจ็คกำลังพาทุกคนมาแอบถ่ายดูความใจร้ายของเถ้าแก่ ผักสลัดสวยมากเลย เถ้าแก่ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดทิ้งเฉย เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่อยๆย่องแอบไปถ่ายกัน
เถ้าแก่มา
ไปถอนเบี้ยสองตุ่ม แล้วก็ถอนหญ้าหอม ไปไปไปถ่ายรูปไปถ่าย
บ่กล้าย่างไป
ไปยัง
อย่าเล่าให้
ไปถ่ายบึกเดียวเขาจะได้ไปถอนเบี้ยแล้วย่างไปเลย เอาเป็น
นี่นะทุกคน ที่สวนแจ็คนะ ถ้าผักอันไหนราคาแย่ราคาตกราคาไม่ดีคือเขาจะไม่ขายเลย หนึ่งเถ้าแก่บอกว่าเปลืองค่ากล่อง เสียค่ากล่องยังไม่พอลูกน้องก็ต้องเสียแรงตัดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าได้น้อยหรือไม่คุ้มค่าลูกน้องไม่ต้องเสียแรงตัดเถ้าแก่ไถทิ้งเลยนะทุกคน ดูดีสลัดยังสวยอะแต่ราคาไม่ดีเถ้าแก่ตัดทิ้งเลยอะเสียดาย เอาเลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้คนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แจ็คด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าแจ็คจะทำอะไรต่อ bye bye จุ๊บ เฮ้ย ทุกคนแจ็คลืมบอกไปวันนี้แจ็คทำงานแค่ครึ่งวันเถ้าแก่จะพาไปตกปลาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแจ็คจะลงคลิปให้ดูว่าไปตกปลากับเถ้าแก่เป็นยังไงบ้างไปจริงๆแล้วบ๊ายบายจุ๊บ